สวัสดีค่ะพวกเราอี
สวัสดีค่ะพวกเรา ECBA Ambassador
ซี บี เอ Ambassador พี่เบลสาขาบริหารธุรกิจค่ะ
พี่จอมสาขาเศรษฐศาสตร์ค่ะ
พี่ก้อยสาขาการบัญชีค่ะ
พี่เจสาขาเศรษฐศาสตร์ครับ
ทุกครั้งที่พวกเรา Ambassador รวมตัวกัน ก็จะมีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้น ครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะ พวกเราจะมาเชิญชวนน้องๆ เข้าร่วมประกวดโครงการ ECBA Ambassador หรือยุวทูตคณะเศรษฐศาสตร์รุ่นที่ สอง ค่ะ
ตอนนี้นะคะ น้องๆ หลาย ๆ คนก็กำลังสงสัยใช่ไหมคะว่ายุวทูตคืออะไร ยุวทูตก็คือตัวแทนที่ได้รับคัดเลือกจากคณะไปทำกิจกรรมต่างๆ ในระดับมหาวิทยาลัย นอกจากนี้นะคะ คนที่เป็นยุวทูตจะได้ออกไปแนะแนวการศึกษาต่อให้กับน้องๆ ระดับชั้นมัธยมศึกษา ในโรงเรียนต่างๆ และหลากหลายจังหวัดที่สำคัญที่สุดนะคะ การเป็นยุวทูตไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตาอย่างเดียว แต่เป็นความสามารถปฏิภาณไหวพริบที่น้องๆ มีนั่นเองค่ะ
ครับสำหรับกำหนดการการคัดเลือกยุวทูต ECBA รุ่นที่ สอง นะครับ เราก็จะรับสมัครตั้งแต่บัดนี้นะครับจนถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ซึ่งการประกวดจะแบ่งเป็นทีมทีมละ สาม คนครับ
ค่ะ ซึ่งในรอบการคัดเลือกนะคะ เราก็จะคัดเลือกกันในวันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ เวลา สิบสาม นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ห้อง สองหนึ่งหก ค่ะ
ครับส่วนรอบตัดสินนะครับ เราก็ตัดสินในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ ที่ห้อง หนึ่งห้าสี่ศูนย์สาม เวลา สิบสาม นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเนี่ยจะต้องนำเสนอนะครับ ในหัวข้อการแนะแนวเพื่อการศึกษาต่อกับกลุ่มเป้าหมาย ทั้งในเชิงวิชาการและเชิงสันทนาการนะครับ ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้นะครับ จะมีเงินรางวัลมากกว่านะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ
ค่ะ ในส่วนของเงินรางวัลนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ รางวัลค่ะ รางวัลชนะเลิศนะคะ ก็จะได้มูลค่า หกพัน บาทค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ มูลค่า สามพัน บาทค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เงินรางวัลมูลค่า สองพัน บาท และรางวัลชมเชย รางวัลมูลค่า หนึ่งพัน บาทค่ะ และทุกๆรางวัลนะคะ ก็จะได้รับเกียรติบัตรจากคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจค่ะ
กิจกรรมดีๆ แบบนี้ พวกพี่ๆ ก็ไม่อยากให้น้องๆ พลาด
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัว ECBA Ambassador
ไม่แน่ Ambassador ต่อไปอาจเป็นคุณ
พวกเรารอคุณอยู่นะครับ
แล้วเจอกัน
แล้วเจอกัน